นี่ผู้ใดเคยกินนี่นี่นี่ผู้ใดเคยกินผักขมนี่ผักขมเกิดเองพี่น้องเอ้ยงามงาม ผักขมเกิดเองเด้อนี่เด้อ ซุปได้แกงใส่หน่อไม้ได้ อืม เด็ดเอาเลย เราสิไปเอาผักขาแน่หลายอย่างมันปลูกงามงาม อ่อมก็แซ่บเด้อ ตัวนี้บ่ได้ปลูกเลยพี่น้องเด้อเกิดเองธรรมชาติ ธรรมชาติเลยเดินเฮือนนี่ อืม บ่ได้ปลูกจ้า ตัวนี้บ่ได้ปลูก เกิดเอง จากนั้นมันก็เป็นต้นใหญ่ๆผักขม ผักขมนี่ในมันเคยมีแล้วมันก็เกิดเองสุดเจ้า ก็เด็ดเอา อืม บักหลาย แต่แกงหน่อไม้ก็แซ่บเด้อผักขมนี่ผักขมน้ำผักขมบ้านแต่มันเกิดเองนี่ จากธรรมชาตินี่จากนั้นมันก็ออกน้ำเจ้าเอ้ย ยามเราบ่เก็บตอนนี้มันก็มันออกน้ำแล้วก็สิบ่แซ่บ หลายๆพี่น้องเอ้ย นี่นะ งามงาม งามงามจ้า งามงามเด้อ เก็บหญ้าเก็บผัก งามงามพี่น้อง กับเยอะๆ อืมอันนี้จุ่มหนึ่ง ผ่านไป จุ่มที่สองนี่นี่จุ่มนี้ก็เยอะเยอะหลายอีหลีหรอ คือหวานเลยแต่ห้ามบ่ได้หวานเด้อจ้าตัวนี้เกิดเองจากธรรมชาติลอยๆเด้ ต้นใหญ่ อืม ว้ายงามไปดิพี่น้อง เด็ดไปเลย เกิดเองเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เด้อ จงเมียนเดียวมันสิเป็นหนามเนาะสมเจ้าเนาะ มันสิเป็นหนามแล้วมันสิกินบ่แซ่บ โอ้ยงามแต่เด้ เนี่ยเรียบร้อยค่อยเก็บ เรียบร้อยพี่น้อง เต็มอยู่นี่ ได้สิเก็บหมด อืม ยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเอาอันน่ะผักขากบขาเขียดพี่น้อง ไปหูจักผักขากบขาเขียด นี่ ผักขากบขาเขียดผักอันนี้มันยังออกสมๆหน่อยหนึ่งแต่ลวกก็แซ่บเด้อสุก อืมบักงามๆหนึ่ง หลังบ้านจ้า ข้างเฮือนครัวนี่นะเกิดเองนะจ๊ะ ไม่มีใครปลูกเลยงามๆสวยๆอืม ผัวข่อยมาแล้วสิเจ้า แต่น้องข่อยจักสิมาเก็บต่อ ป้าไปก่อน สบายดีสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องสบายดีเด้
สบายดีพี่น้อง
อ พอทิดน้อยลอยลีลามา
มาเด้อมาเด้อ
ซั่วอึ่งซั่วอึ่งตัวข่อยซั่วมื้อเช้านี่แหละนี่
ข้าวเช้าข้าวเช้า
ข้าวเช้าว่าซะตัว เขาบ่อยากขอ
ขึ้นมาเลย
ฮะ คิดอยาก ปีกายนี่ปิ้งอยู่สองสามโต มาปีนี้บ่บ่อยากว่ะ
ไข่บ่มี
อืมอึ่งหนุ่ม ตัวไข่อีแม่เอามือเวียงหมด ซั่วแต่เช้าพู้นเจ้า ข่อยสิกินหมากไม้นี่เลย ลองกอง มาเงาะเงาะเดี๋ยวนี้บ่อยากหวานเนาะ นี่ปลาตัวแพงอะเลย ทุเรียนพี่น้องข่อยสิกินทุเรียนกับข้าวก่อน อืมข่อยสิกินทุเรียน
สอบซื้อแพ็คละแสน
ไผอยากกินโลด
มันยังบ่เปิดห้าน
ไผอยากกินโลดสัวอื่นข่อยสิกินทุเรียน สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยง กินทุเรียนกับเขาวนะสุดยอด
มีแต่คาเออ
อ้าว
โตไปใช่ไหม
กำโตมันบ่ได้ง่ายได้ข่อยแกะข้างในก็เอาขี้เอาหยังออกข้างใน อ้าวบ่เอาออกกันมันก็แยะแล้ววะ
หมดเลย
อืมผู้ใหญ่ๆ บ่กรอบซะเนาะนุ่มนิ่ม
ตัวกรอบ
อ่ะไปหยิบกินขอ ขอเห็ดความมาสะอาด
อ่าแล้วมันมีแต่นะ
อืม เอา
มีแต่เอาขา
แข้งขาหัวแล้ว
เห็นกันนะ
อืม
มีแต่ใบมะขาม
อืมมัน หอมยั่วบ่มันคักหน่อย
นิกไว้ไหน
เน็บแล้วอันนี้มันรีบบ่ได้ อืม มันกลายอยู่ในคออืม บ่มีหันย่าง
มันมัด มันมัดไว้แกไว้เลย
มัดมาแล้วเขาแกะ ก่อยแกะ แกะแล้วอันเมียนมาเนี่ย
โอ้ก็ลืม แต่ลำยางมาใส่กันแล้ว ชุ่ม
ลืมนะหูอยู่นะ
สองอัน
ก็ลืมมา ฮะ ขนาดหูขนาดบอกยังบ่ใส่ใจยังบ่สนเนาะ ก็บ่บอกจักสิจำได้ ปั่นที่สองพี่น้อง เละแล้วมันออกแบบเละๆเลยนะ ฮ่ากินอึ่งซะมีกินทุเรียน ผู้ผู้เดียวก็อิ่มแล้วเจ้าอิ่มมาเด้ ใน สิบโต เวลาสิบโตสุดท้าย ก็บ่ได้กินจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้อง ต้นที่จงเมี่ยม จงไม่กินมื้อหน้า กินหลายไปไรกว่ากัน ลูกเขาหมักหรือหมักมังคุดนี่เออหลุดเออหลุดได้นี่ อืมเฮ้ยกระดานหัวแข็งเลย อืม อ้ากระดานหลายนี่พุก ไอ้เกือบกระดานมา เออจนอันนี้มัน ดำแล้วจะยังซื้อมันเนี่ย แข็งนี่กระดานไม่ได้นะแข็งแข็งนะ เงาะช่วงนี้ก็บ่หวาน ทงทง ในวันตอม ยังสองภูบักใหญ่ๆหนึ่ง ในวันตอม แดดไปเนี่ยเฮ็ดปัวออกเลยนี่ แดดฝนตกแล้วเฮ็ดปัวออกแล้ว ปีโป้ปีโป้ ขอยากได้ ใส่ประตูปามเนี่ย สองหมาก อิ่มมาเด้อ หยัง ข้าวหยัง ลองลองกองเออลองกองว่ะ มังคุดมังคุด เดี๋ยวเจ้าบอก
พวกเพื่อนมาสัก ไม่ไม่
จะได้เบิ่งดู
หึ
จะได้เบิ่งดู คือแบบ ขึ้นแล้วบ่แม่นนะ โอ้งามอยู่ลองกองก็งามนะ
เสียเพราะไหน แม่น แม่น
นะแม่นนะก็แม่นเลย
นี่เป็นเบอร์มันธรรมดามีเบอร์
อืม เป็นไรอะแพะ แม่นน่ะเนี่ย ฮะ กระดานไปนะ กระดันไปยังออกแมงๆค่ะ กระดันไปแข็งๆอืม
อืม
เลย
แซ่บ
เพราะว่าคนนั้นนี่ก็ซื้อเห็นบ่ เน่าหมดเสียดายของเลย ซื้อมาเปลี่ยนปะโอ้อ่าถูกเจ้ากินบ่ได้เลยแบบนี้เน่า นี่ ผ้าใส่หัวก็แตก พอผ่านแล้วเท่าใดนะเฮีย
ร้อย
โอ้ถุงละร้อยบาทสูงเจ้าพวกนี้ฮะ กินบ่ได้เลยแข็งๆเนี่ย แข็งมันนี่บ่ได้เรื่องเลยเด้อ เสียมันเสียแบบมันเน่าเครื่องหนึ่งมันเน่าทางในเด้
อ๋อ
เด้ กินบ่ได้ได้แบบนี้ นี่ จะเป็นอะไรบด
อืม ในนี่ได้ คือ
บ่หวานบ่เอ่ยเลย พอ กินละ
บ่แซ่บ
เอาไปถิ่มใส่บ่เด้อ
ก็คือแบ่งละแสนนะแซ่บ
เอามันหมอนทองแท้
เนาะ
มันแบบสุกแล้วก็แบบบ่มมันยัง
ห้าหกร้อยแล้ว
หาหกร้อยค่ะ หาหกร้อยแบบบ่แซ่บอีหลีหรอบ่ได้กินนะนะเอาไปถิ่มใส่บางปลูกเลย ในมันสิเอาไปถิ่มเนี่ยมันป่งก็เอาไปปลูกมันบ่ป่งก็บ่
เออ เชื่อเยอะหน่อย
เอาไปดึกใส่ดูนะห้างกับปางกับปีกนะ
ไปปะ
จะเอาไปใส่ตู้เย็นเมียนจะเอาไปให้ทิพน้อยร้อยลีลากินมื้อแลง ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องแม่ทิพน้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อ แดดแดดพี่น้องแดด